Happy มากเพราะว่าจริงๆเต้ยถ่ายหนังกับถ่ายซีรีส์ค่ะปีที่แล้วแล้วก็เหมือนแบบแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นได้เวลาก็ไปเที่ยวเลยค่ะ ก็ไปต่างประเทศมาแบบเป็นเดือนเหมือนกันค่ะ
ไปไป
อ่าไปกับเพื่อนค่ะ เป็นเป็นคนมีเพื่อน
นึกว่าจะเสพติดการไปเที่ยวคนเดียวแล้ว
<laughs> อ๋อ แต่จริงๆเพิ่งไปเที่ยวคนเดียวมาค่ะ เพิ่งไปกระบี่มา
อ่า
ใช่ก็ happy ดีค่ะ
อ่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาไปมากี่ที่พอจะแบบเล่าได้ไหมกี่ประเทศที่เราไปเป็นเป็นเดือนเนี่ย
จริงๆ มีช่วงที่ไป fashion week ใช่ไหมคะ ของ Prada ก็ไปไปมิลานค่ะ ไปโดโลไมท์ก็คืออิตาลีมีไปฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็มีไปสเปนค่ะ แล้วก็บินกลับมาไปภูเก็ต แล้วก็ไปกระบี่ ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่งบินกลับมาเพื่อมางานนี้เลยค่ะ
อลาวอลาวอยู่นะ ไปวนอยู่นะ
ไปไปรอบโลกค่ะ ไปได้อีกนะคะ <laughs> แต่ยังรับงานอยู่ค่ะ ยังทำงานอยู่ค่ะ
แต่เป็นเหมือนเป็นช่วงละลายซับเหมือนกันนะพี่เต้ย
<laughs> ก็ละลายอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าเต้ยทำงานมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็เอิ่มสำหรับตอนนี้นะเต้ยอินการที่แบบโอเคเราสามารถแบ่งเวลาให้กับตัวเองได้ด้วย มันมีช่วงที่แบบเออเรา healthy ได้ด้วย เราแบบมี mindfulness ได้ด้วยการนอนการแบบการตื่น การกินอะไรเงี้ยคือสำคัญสำหรับเต้ยมากๆค่ะ
แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรา balance งานกับชีวิตส่วนตัวได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนปะ
ใช่เราเต้ย happy มากๆค่ะ รู้สึกว่าเออเราเราทำงานที่เรารู้สึกว่าแบบเราเพราะว่าการทำงานตรงเนี้ยมันใช้ energy เยอะมากๆค่ะแล้วเต้ยก็ตั้งใจทำทุกงาน ทีเนี้ยมันเหมือนกับอ่ะพอเรามีงานเราก็เต็มที่ค่ะ พอเรามีช่วงจังหวะที่แบบเอาจริงๆก็คือล็อกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปพักด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะกลับมาทำงานรับงานมากกว่าเดิมแล้วไหมคะหรือยังไง
เอาแบบพอดีพอดีค่ะแบบพอดีพอดีใช่ใช่ค่ะ
มันเป็นช่วงที่แบบ
แบบรับรับงานที่เรารู้สึกว่าเราจะสามารถทุ่ม energy ของเราให้ได้เต็มที่แล้วก็ผลงานออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
คือมันมีมันเป็น่จุดที่เราแบบสามารถดูแลตัวเองแล้วก็งานต่างๆที่เข้ามาได้ดีขึ้นด้วยไหมเต้ย
อืม ใช่เต้ยรู้สึก happy กับช่วงนี้มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราเหมือนกับ balance งานได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะรู้สึกว่าวิ่งไม่ได้ทำงาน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 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำงานอย่างเดียวแล้วถ้าสุขภาพใจสุขภาพกาย เพราะว่าการเป็นนักแสดงมันก็ใช้ inner ใช้อะไรอย่างงี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง balance ด้วยอะไรอย่างงี้
แต่ว่าช่วงนี้กินอิ่มนอนหลับสุดๆเออ
นอนหลับสบายมาก ใช่ค่ะ ไม่ไม่มีนาฬิกาปลุกดีใจ <laughs>